พระมูลเมืองคู่บ้าน แหล่งสราญน้ำตกเจ็ดสี ปลารสดีน้ำสงคราม น้ำใจงามคนเซกา กศน.อำเภอเซกา แบ่งเขตการปกครองเป็น เก้า ตำบล หนึ่งร้อยสามสิบหก หมู่บ้าน มีประชากร แปดหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ คน อำเภอเซกา ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของจังหวัดบึงกาฬ ทิศเหนือติดกับอำเภอเมืองบึงกาฬ อำเภอบุ่งค้า ทิศตะวันออกติดกับอำเภอบึงโขงหลง ทิศใต้ติดกับอำเภอนาทม จังหวัดนครพนม อำเภออากาศอำนวย อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร ทิศตะวันตกติดกับอำเภอพรเจริญ และอำเภอศรีวิไล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเซกา สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ กศน.อำเภอเซกา เป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่ ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยสิบเอ็ด หมู่ที่ เจ็ด ตำบลเซกา อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ ภายใต้การบริหารงานโดย นางนิชา คำชมพู ผู้อำนวยการสถานศึกษา โครงสร้างการบริหารจัดการ กศน.อำเภอเซกา ประกอบด้วย สาม กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มอำนวยการ กลุ่มจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย และกลุ่มภาคีเครือข่าย มีบุคลากรจำนวน สามสิบเอ็ด คน มีข้าราชการจำนวน สาม คน ได้แก่ ผู้อำนวยการสถานศึกษา จำนวน หนึ่ง คน ข้าราชการครูจำนวน สอง คน พนักงานราชการจำนวน ยี่สิบสอง คน ได้แก่ ครูอาสาสมัครนอกโรงเรียนจำนวน สาม คน ครูกศน.ตำบลจำนวน สิบเก้า คน จ้างเหมาบริการจำนวน หก คน ได้แก่ ครูผู้สอนคนพิการจำนวน สี่ คน บรรณารักษ์จำนวน หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลจำนวน หนึ่ง คน กศน.อำเภอเซกา ยึดหลักปรัชญา คิดเป็น วิสัยทัศน์ ประชาชนอำเภอเซกา ได้รับการศึกษาตลอดชีวิต และการศึกษาอาชีพ เพื่อการมีงานทำที่มีคุณภาพได้ทุกที่ทุกเวลาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน เพื่อให้เกิดสังคมฐานการเรียนรู้ และการมีอาชีพยั่งยืน เอกลักษณ์ ส่งเสริมการเรียนรู้สู่อาชีพที่ยั่งยืน อัตลักษณ์ ใฝ่รู้คู่คุณธรรม แหล่งเรียนรู้ในสังกัด จำนวน สิบ แห่ง ประกอบด้วย ห้องสมุดประชาชนอำเภอเซกา จำนวน หนึ่ง แห่ง และกศน.ตำบล จำนวน เก้า แห่ง ได้แก่ กศน.ตำบลเซกา กศน.ตำบลซาง กศน.ตำบลหนองทุ่ม กศน.ตำบลท่ากกแดง กศน.ตำบลท่าสะอาด กศน.ตำบลโป่งไฮ กศน.ตำบลน้ำจั้น กศน.ตำบลบ้านต้อง และ กศน.ตำบลโสกาม ขอนำเสนอรายงานการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา โดยหน่วยงานต้นสังกัดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้ดำเนินการขับเคลื่อนประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ตามมาตรฐานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งประกอบด้วย สาม มาตรฐาน ได้แก่ มาตรฐานที่หนึ่ง มาตรฐานการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่สอง มาตรฐานการศึกษาต่อเนื่อง และมาตรฐานที่สาม มาตรฐานการศึกษาตามอัธยาศัย มาตรฐานการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพผู้เรียนการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดี สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา กศน.อำเภอเซกา มีจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนทั้งสามระดับ ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า คน และภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ คน กศน.อำเภอเซกา ได้ดำเนินกิจกรรมโครงการ พัฒนาศักยภาพผู้เรียนตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดังนี้ หนึ่ง โครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้ เอ็น เน็ต สอง โครงการวัดผลและประเมินผลการศึกษา หนึ่งจุดสาม ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีความสามารถคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้อื่น กศน.อำเภอเซกา ได้ดำเนินการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนโดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล หนึ่งจุดสี่ ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีความสามารถในการสร้างสรรค์งาน ชิ้นงาน หรือนวัตกรรม หนึ่งจุดห้า ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีความสามารถใช้เทคโนโลยีดิจิทัล กศน.อำเภอเซกา ได้ดำเนินการกิจกรรมโครงการ ดังนี้ ผู้เรียนสามารถเข้าเรียนออนไลน์จาก Google Meet ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า และแอปพลิเคชัน ไลน์ Facebook ผู้เรียนสามารถใช้แอปพลิเคชัน Canva เพื่อสร้างสรรค์ชิ้นงานได้ หนึ่งจุดหก ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีสุขภาวะทางกาย และสุนทรียภาพ กศน.อำเภอเซกา ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการดังนี้ หนึ่ง โครงการกีฬา สอง ผู้เรียนได้รับรางวัล หนึ่งจุดเจ็ด ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีความสามารถในการอ่าน การเขียน กศน.อำเภอเซกา ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการจัดการเรียนรู้การพัฒนา หนึ่งจุดแปด ผู้จบการศึกษาขั้นพื้นฐาน นำความรู้ ทักษะพื้นฐานที่ได้รับไปใช้หรือประยุกต์ใช้ ผู้เรียนที่จบหลักสูตรนำวุฒิการศึกษาไปใช้ในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นและใช้สมัครเข้าทำงานเพื่อประกอบอาชีพ มาตรฐานที่สอง คุณภาพการจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สองจุดหนึ่ง การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับบริบท และความต้องการของผู้เรียน ชุมชน ท้องถิ่น กศน.อำเภอเซกา โดยผู้บริหารสถานศึกษาและบุคลากร มีส่วนร่วมพัฒนาหลักสูตรขั้นพื้นฐาน โดยผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา และครูผู้สอนได้นำหลักสูตรไปใช้ จัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองจุดสอง สื่อที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ครูผู้สอนผลิตสื่อและนำสื่อมาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนที่หลากหลาย ได้แก่ หนึ่ง ผลิตสื่อการสอนป๊อปอัพสร้างสรรค์ สอง นำสื่อการเรียนรู้คาฮูทใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สองจุดสาม ครูมีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนการเรียนรู้การศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครูผู้สอนนำแผนการจัดการเรียนรู้ใช้ในการจัดการเรียนรู้โดยคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูผู้สอนจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านผู้เรียน เพื่อติดตามและให้คำแนะนำปรึกษาแก่ผู้เรียน สองจุดสี่ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ครูผู้สอนได้มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ก่อนเรียนและหลังเรียน ครูผู้สอนได้มีการติดตามให้คำปรึกษาแนะนำผู้เรียนก่อนการทดสอบระดับชาติ เอ็น เน็ต และการวัดประเมินผลปลายภาคเรียน มาตรฐานการศึกษาต่อเนื่อง มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่อง หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่อง มีความรู้ความสามารถ หรือทักษะและคุณธรรม เป็นไปตามเกณฑ์การจบหลักสูตร กศน.อำเภอเซกา ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง ตามหลักสูตรการฝึกอบรม และหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ตั้งแต่ หก ชั่วโมงขึ้นไป ที่นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่อำเภอเซกา ดังนี้ โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตผู้เรียน โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ กลุ่มสนใจ ได้แก่ ฝึกวิชาชีพระยะสั้น รูปแบบกลุ่มสนใจ ไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป หนึ่งจุดสอง ผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้หรือไปประยุกต์ใช้บนฐานค่านิยมร่วมของสังคม ดังนี้ ผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการประกอบอาชีพและการพัฒนาอาชีพได้บนฐานค่านิยมของชุมชน หนึ่งจุดสาม ผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้จนเห็นเป็นประจักษ์หรือตัวอย่างที่ดี โดยผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้จนเห็นเป็นประจักษ์และตัวอย่างที่ดีมีจำนวน ห้าสิบ คน ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด มาตรฐานที่สอง คุณภาพการจัดการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่อง สองจุดหนึ่ง หลักสูตรการจัดการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอเซกาได้มีการศึกษาสภาพบริบทความต้องการของกลุ่มเป้าหมายในชุมชน มีการจัดทำหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่มีองค์ประกอบสำคัญครบถ้วน สองจุดสอง วิทยากรการศึกษาต่อเนื่อง มีความรู้ ความสามารถ หรือประสบการณ์ตรงตามหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง สองจุดสาม สิ่งที่เอื้อต่อการเรียนรู้ กศน.อำเภอเซกาได้มีการจัดทำและพัฒนาสื่อแหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สอดคล้องตามหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง มีการจัดทำฐานข้อมูล ทำเนียบแหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น สองจุดสี่ การวัดและประเมินผลเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอเซกา มีการประชุมบุคลากร ผู้รับผิดชอบงานการศึกษาต่อเนื่อง และวิทยากร เพื่อร่วมกันจัดทำเครื่องมือวัดและประเมินการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของหลักสูตร สองจุดห้า การจัดกระบวนการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่องที่มีคุณภาพ กศน.อำเภอเซกาได้มีการบริหารจัดการและจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการศึกษาต่อเนื่องให้กับผู้เรียน โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะ หรือคุณลักษณะที่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้เรียนมีความพึงพอใจต่อการจัดกระบวนการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่อง มาตรฐานการศึกษาตามอัธยาศัย มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของผู้รับบริการทางการศึกษาตามอัธยาศัย หนึ่ง ผู้รับบริการมีความรู้ความสามารถ ทักษะ ประสบการณ์ที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของโครงการ หรือกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอเซกา มีบุคลากรเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ ทักษะประสบการณ์ที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของโครงการ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยในรูปแบบที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ กิจกรรมนั่งที่ไหนอ่านที่นั่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับนักเรียนในโรงเรียนระดับประถมศึกษา กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย ในพื้นที่อำเภอเซกา กิจกรรมห้องสมุดประชาชน กิจกรรมโครงการพัฒนาอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน โครงการห้องสมุดสำหรับชาวตลาด โครงการบ้านหนังสือชุมชน มาตรฐานที่สอง คุณภาพการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย สองจุดหนึ่ง การกำหนดโครงการหรือกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอเซกา ได้มีการศึกษาสภาพบริบทความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ในชุมชนและนโยบายของสำนักงานกศน.มีการกำหนดโครงการและการออกแบบกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย สองจุดสอง ผู้จัดกิจกรรมมีความรู้ความสามารถในการจัดกิจกรรม กศน.อำเภอเซกา มีบุคลากรเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่อำเภอเซกา สองจุดสาม สื่อหรือนวัตกรรมและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอเซกา ได้จัดทำนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยี ส่งเสริมการอ่านในรูปแบบที่หลากหลาย เช่น ส่งเสริมการอ่านผ่าน คิว อาร์ Code ผลิตสื่อส่งเสริมการอ่านทักษะการใช้ภาษาไทย มีการจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกห้องสมุดประชาชน ให้มีความสะอาด สะดวก ปลอดภัย และจัดมุมเรียนรู้หนังสือภายในห้องสมุด สองจุดสี่ ผู้รับบริการมีความพึงพอใจต่อการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย มาตรฐานที่สาม คุณภาพการบริหารจัดการของสถานศึกษา สามจุดหนึ่ง กศน.อำเภอเซกา มีการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์และพันธกิจ อัตลักษณ์ เอกลักษณ์ มาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ได้กำหนดไว้อย่างชัดเจน สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ความต้องการของชุมชนท้องถิ่น วัตถุประสงค์ของแผนการศึกษาแห่งชาติ นโยบายของรัฐบาลและของต้นสังกัด รวมทั้งทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม โดยมีการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ทั้งในส่วนของการวางแผนพัฒนาคุณภาพ การจัดการศึกษา มีการติดตามตรวจสอบประเมินปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง กศน.อำเภอเซกา ผู้บริหารและบุคลากรมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ระยะ สี่ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้กำหนดโครงการกิจกรรมที่มีความสอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานกศน.ซึ่งได้รับคำแนะนำข้อเสนอแนะ และรับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา สามจุดสอง ระบบการประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา กศน.อำเภอเซกา ได้มีการดำเนินงานระบบการประกันคุณภาพการศึกษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายใน ในสถานศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาประจำปี และจัดทำรายงานการประเมินตนเองประจำปี เสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษา สำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ และเผยแพร่ต่อสาธารณชนผ่านเว็บไซต์ของสถานศึกษา สามจุดสาม การพัฒนาครูและบุคลากรของสถานศึกษา โดยผู้บริหารสถานศึกษาได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้บุคลากรทุกคนได้เข้าร่วมรับการพัฒนาศักยภาพตนเอง จากหน่วยงานภายในและภายนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง สามจุดสี่ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการ กศน.อำเภอเซกาได้นำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการที่ครอบคลุมภารกิจทั้ง สี่ ด้าน ดังนี้ ด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านบุคคล ด้านบริหารงานทั่วไป สามจุดห้า การกำกับนิเทศติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานของสถานศึกษา กศน.อำเภอเซกาได้มีการกำกับนิเทศติดตามและประเมินผลการดำเนินงานของสถานศึกษา สามจุดหก การปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการสถานศึกษาที่เป็นไปตามบทบาทหน้าที่ สามจุดเจ็ด การส่งเสริมสนับสนุนภาคีเครือข่ายให้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา